พ่ออย่า
มาทำอะไรกันครับเนี่ย
ยำเจ้ายำน้องลาอายสิฟ้าไป
มาทำอะไรกันครับ มาทำอะไรกันครับ
กินข้าว เออ นี่พ่อ ว่างๆนะมึงไปซอยพ่อเฮ็ดศพเด้อ
หนาคือมันหนูมาซอยพอยศพ
มาทำอะไรกันครับนี่
มันย่านผีก็จะตายแต่นอน
กูย่านผี
มาทำอะไรกันครับ
แล้วอีกอย่างน่ะ กูก็ต้องมาอ่านหนังสือสอบ
มึงสิสอบมืออื่นติ ตัวไม่ได้สอบ มันมาซอยเจ้านั่นอย่างหน่อยได้ซอยหยิบจับก็ยังดี
เออ พอเฮ็ดผู้เดียวได้อยู่ดอก
เก่งเก่งเหลือเกิน
เฮ็ดมาแต่โดนแล้วแต่
มึงเห็นมาแล้วบอก
เราอวดเก่งมึงเบิ่งสภาพแล้วเนี่ยเป็นหยัง
คันเราอยากให้กูไปซอยเดี๋ยวเราก็บอกกูเองแหละ
มึงยังไม่
ไม่ยังกันแม่
มึงเคยบอกพ่อ
สองตายายมาชวนกันมาดูหนัง
อ้าวเฮ็ดหยังกันน้อยเนาะสองตายายสวัสดีครับเฮ็ดหยังกันครับนี่
ดูหนัง
ป้าสองตายายไปเบิ่งหนัง
พี่ชายที่แสนดีมึงอาบน้ำเป็นมึงกูคนเขามาทำมึงก็เป่ากูนะกูหนาวเอานะกูหนาวกูหนาว
เอ้า
หนาว
กูได้นะครับนี่ โอ้พระเอกตัวนี้
กูไม่ที่แคบมึงกล้ามาหลอกกูแบบ
ป้ารถป้ารถ
ผมมาแดกได้อยู่
บอกกันผีก็กัน
ม่วนเนาะ มาดูเบิ่งหนังมาครับ
บินไปไงเนี่ย
จะม่วนเนาะ จะเบิ่งหนัง
ป้าก็นอนโดน เออปิดไฟได้ด้วยกู
รู้จักกันบ่ล่ะ ฮะ
อะไรมึง
ว่า
เปิดหาพ่อมึง
ว่า
ว่าสิย่านความมืด
10 บาท
ครับกูย่านผี
ขอ10 บาท
แต่กูแสบ
เจ้าคือกล้าขอข่อยว่า10 บาท
เอา กล้าขอกันด้วย
เจ้ารู้จักข่อยอยู่บ่คือขอ10 บาท
ฮะ
เจ้ารู้จักข่อยอยู่บ่ขอ10 บาทนี่
แล้วมึงเป็นมาเธอมึงหยังนี่
ถ่ายกูรู้
ฮะ
ในบ้าน งานเนี่ย ได้เงินมันเท่าไหร่
จักแล้ว
กูไม่รู้กันแล้ว
เออ
ฮะเนี่ยนี่ฮะหามาครึ่งเดือน
ฮะ
หามาครึ่งเดือนนี่
บ้านไม่ต้องยิง
หนังน่ะหามาครึ่ง
รู้จักแล้วกูรู้จักน้ำแล้ว หายัง หายังเอา10 บาท ฮะ
การบวช บ่ได้ซอยมึงเป็นคนดี
มี5 บาท เจ้ากูบ่ขอข้างๆนั่นน่ะ
สู้
ก็ไม่มี
มาขอผม10 บาทสั่น
สักยมุนีไม่ชอบสิ่งนี้
โอ้ เออผม
มี5 บาท
มี5 บาท
มี5 บาท
อาจจะหูจักข่อยบ่บาทนี่
หาศาสนา
จะหูจักข่อยบ่บาทนี่
บรรเทาทุกข์เจ้าของ
กูขอให้มึงตายได้เพียง
หยุดเถอะ
หูจักเลยขอ5 บาทพูดข้างๆขอหลายตัวกูขอ จะได้หลายเลยจะขอน่ะ
มันบ่ง่ายคือบวชบ่อือเด้มึง
เอ้า
ให้20 บาท
บักเจิด
แม่
เออ
ฮะ
จบแล้วครับจบกฎหมาย
บ่มื่น
จะเป็นทนาย
ครับแม่
ฮะ
โอ้ยมัน
แม่รอหนังรอหนัง
ข้างบ้านเขาสอบได้
ฮะ
สาเด้ตัวสิสอบได้บ่ มันบ่คือดอก
ชื่อว่ะ
เป็นสับปะเหร่อคือพอมึงซะเด้อ
เอาไปใช้ละบาทนี่ ไปใช้ ได้20 บาทแล้วไปใช้บาทนี่ บาท ตายแล้วพี่น้อง ขอเงินหา10 บาทไปแล้วเอา
ตามสบาย
นี่ละ
ไหนอีกละบาทนี่
เออมื้ออื่นนั่น แม่ว่าแม่จะไปหาหมอเผาศพใบเขาไหม
ได้มือเผาแล้วบ่ครับแม่
บ่ บ่ทันได้ได้ดอก ว่าสิไปหาไว้สักก่อน คันแม่น เสี่ยงว่าง เสี่ยง
คนเบิ่งหนังกันหลายเลยพี่น้อง
ครับแม่
เออไปก่อนเด้อ
เอ้า
จ้ะ
ผู้ใดล่ะครับนี่ คือมาหลายแท้
เอ้า บ่ซอยแน่บ่
มาเบิ่งสับปะเลอเลยนี่
ไผละบอกมึงทุบ เร็วๆเป็นระยะตัว
เจ้านี่ก็เป็นบ้าได้ มันอยู่ดีๆเจ้าก็ไปทุบมันในแม่แตกมันมุมต้องเสียเวลามันน้ำเจ้านี่
พ่อหนุ่มไม่เคยทุบ
พี่น้องครับพี่น้อง
ทั้งทุบทั้งเผา มันจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
พี่น้องมาเบิ่ง
ฝีมือตัวเองทั้งนั้น
ไอ้มาเบิ่งหนัง โอ้ม่วนเนาะ
แต่ว่า
มาเบิ่งหนังเป็นตะม่วนเนาะ ม่วนม่วนแล้วข่อยยิ้มอย่างเดียวเลย
เฮาสามคน
ตายแล้ว
กู มัน
พระเจ้ากำลังมาเบิ่งกัน
แม่ง
พระเจ้ามาเบิ่งหนังกันพี่น้อง
โคตรกันด้วยว่ะ
ส่วนข่อยรับครับ
แบบใด
กะจมปัก
เบิ่งหนังกับตะมวน
บ่ปล่อยวาง
อันนี้หนังเรื่อง
สิเป็นสิตายย้อนความหัก
เรื่องสัปเหร่อนะครับแต่ว่าก็บ่ได้สาย
แม่นบ่
ฟังเสียงเอา
ข่วยเอ้ย ทะลึ่งตัว
เดี๋ยวปั่นไข่กูอะ
เก่งเหลือเกิน
เอามาแต่วัดไหนครับนี่ มาแต่วัดไหนครับ
มาเบิ่งหนังนำเขาครับ
มาเบิ่งหนังกับเขา
นั่นคือสิ่งที่กูต้องการตอนนี้
ผ่านมากับยายครับกับตาครับ
อ๋อพายายไปเบิ่งหนัง
ไปซื้อน้ำกันครับ
ซื้อน้ำบ่
เหี้ยงามยาวไปลุก
โอ้คนมาเบิ่งหนังหลายเลย
อย่างก็พอเลย ไปก่อนเด้อเธอ
อ่ะ
ติดลิขสิทธิ์นะ
เอาบ่ได้ถ่ายติดเสียงบ่
บ่ได้ปิด
เอาบ่ได้เห็นหนังเลยล่ะ
บ่ได้เห็นกระซังแต่เสียงของติดลิขสิทธิ์มันเลย
เตรียมพร้อมเด้อ
อีหลีน่ะ มาสีแมม เอาบ่อีหลีบ่อีเล่นนี่
จิตภาวนา
ไปถามมันเขาเพิ่งเขาเสียดีบ้าง
บอกศพบอกเจ้าที่
ติดเลยบ่
เออติดเสียงมันน่ะ
เวรกรรม
วัตยังกายโย
ว่าบ่ติด
ว่า
เอา ไปถามพ่อมันแล้วว่าบ่ติด
เขาลูกยัง
เพิ่นว่าบ่ติดเนาะ
บอกคนตายให้ได้ยินรับรู้ว่าเขาเอาเขามาให้กิน มันก็เป็นคติธรรมสอนคนให้กันถามว่า
ฮะ
ยามมีชีวิตอยู่ แต่พากันหาข้าวหาน้ำสู่ญาติพี่น้องกินแน่
โอ้ยตายแล้ว
แต่มากินข้าว
เว้าเรื่องนี้แล้ว
หมอสิลุกขึ้นมากินได้บ่หันใจเองยังบ่ได้อยู่
โอ้
บางความเชื่อ
บ่นอนบ่ลูกพี่ข่อยนี่ นอนบ่ครับนี่ ไม่เฮ็ดหยังเนาะลูกพี่เนาะ
ร้อยทั้งร้อยมันไม่มีใครเข้าใจเลยว่ะ
ลูกพี่แบ่งครับพี่น้อง มานั่งอยู่นี่ล่ะ ไม่ มากับเขาบ่นี่ บา
คนอยู่เป็นนักเรียน
ไว้มาหาเบิ่งผู้สาวบ่มีผู้สาวเลยเนาะ
คนอยู่เป็นนักเรียน
หลวงพี่ปอม
ได้เบิ่งก็เบิ่งแล้วรับอย่างเดียวเท่านั้นดน คลิปนี้บ่มีหยังพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ